คลิปนี้ผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งความโปร่งใสของตลาดประเทศไทยเด้อพี่น้อง ฟังหรือว่าเบิ่งคลิปผมให้มันจบเด้อหรือว่าไฮไลท์อะสิอยู่ประมาณครึ่งๆคลิปนั่นแหละนะฮะมื้อนี้อ้ายบ่าวมาเที่ยวประเทศไทยอยู่นะครับยังอยู่ในประเทศไทยอยู่นะฮะมื้อนี้สิพาไปเบิ่งตลาด อ่างศิลานะฮะตลาดของ ขายอาหารทะเลนะกำลังสิย่างไปโอ้ย่างมาทางนี้ดีกว่ามันห่มกว่านะครับไปย่างฝั่งพู้นมันสิแดด อันนี้กำลังสิย่างไปเนาะย่างมาไกลจอดรถไว้ข้างหน้า จริงๆรถอะเพิ่นเอาเข้าไปข้างในได้อยู่อันนี้ก็จ้างเพิ่นมาส่งนะครับเป็นมอเตอร์ไซค์นะก็เลยจอดรถไว้ข้างหน้าแล้วก็ย่างมาเอานะ มากับพี่น้องคนไทยนั่นล่ะนี่เอื้อยเพิ่นกับลูกสาวเพิ่นย่างไป ข้างหน้าเนาะ ข้อยก็ ถ่ายไป <laughs> ถ่ายไปข้อยบ่เคยเห็นนี่ข้อยมาเห็นทะเลนะเอ๊ะจริงๆข้อย เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับบางแสนไว้เนาะก่อนหน้านี้ข้อยไปเที่ยวบางแสนมาข้อยไปเฮ็ดคลิปแล้วว่าทะเลบางแสนมันงามส่ำใดมันใสส่ำใดเนาะมันบ่ขุ่นมันบ่ขี้ร้ายเลยบางแสนน่ะมันงามมันใสนะฮะทรายก็ขาวนะฮะเดี๋ยวผมเฮ็ดไว้แล้วล่ะคลิปก่อนหน้านี้นะได้ไปเปิดเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ามื้อนี้นะสิพามาเบิ่งสะพานปลา ตลาดอ่างศิลานะฮะเนี่ยคือป้ายที่ขึ้นคลิปมานั่นล่ะว่าป้ายมันอ่าน พี่น้องคนไทยอ่านให้ฟังนะแต่ผมอ่านบ่ออกดอก นั่นล่ะเพิ่นว่า เฮาสิย่างมาเนาะพอย่างมาแล้วนะผู้ใดขี่รถมานะก็ให้เขามารับบัตรหม้องนี้เด้อนี่หม้องนี้มันสิมีตู้รับบัตรแล้วก็เอารถเนี่ยไปจอดข้างหลังตลาดได้เนาะ อันนี้เราก็สิย่างมาแล้วก็เบิ่งทิวทัศน์ อันนี้อ่านว่าจั่งใดเนาะพี่น้องอ่านเบิ่งแหน่ <laughs> ผู้ใดอ่านออกอ่านป้ายออกก็อ่านให้เบิ่งแหน่ ย่างเข้ามาเนาะแล้วก็รู้สึกว่า คันผู้ใดสิเอารถมานะนี่ค่าจอดรถนี่เพิ่นเสียค่าจอดรถพร้อมเด้พี่น้อง นี่จอดชั่วโมงหนึ่ง20 บาทนะประมาณนี้ล่ะ ผู้ใดก็ คันเอารถมาก็ศึกษาข้อมูลดีๆเด้อนะฮะพอย่างเข้ามาแล้วมันสิเป็นโอ้มีร้านกาแฟพร้อมเด้พี่น้องนี่ร้านกาแฟอเมซอนบ้านเรามีแต่อยู่ในปั๊มเนาะอเมซอนเนาะ <laughs> แต่บ้านเขานี่อยู่เกลื่อนมีเกลื่อนนะฮะอยู่ข้างทางก็มีอยู่หม้องใดชุมชนหลายๆมีนะคือหยังกับเซเว่นอีเลฟเว่นนั่นล่ะร้านเซเว่นนั่นล่ะ บ้านเขาก็หลายหลายอเมซอนกับเซเว่นนี่จักแม่นหลายคักหลายแหน่นะแต่ว่าบ้านเรานี่มีได้อยู่นำปั๊มอย่างเดียวปั๊ม PTT นะปั๊มสีเขียวนะเนาะอันนี้ก็สิเป็นห้องน้ำเนาะบ้านตลาดก็มีห้องน้ำพร้อมเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องห่วงว่าคันผู้ใดสิมาเที่ยวเนาะมันมีห้องน้ำห้องท่าอย่างสะอาดสะอ้านเลยนะฮะใกล้สิฮอดตลาดแล้วมื้อนี้ข้าน้อยนะฮะมาวันธรรมดารู้สึกว่าสิเป็นวันอังคารมั้งคนมันก็สิบ่ค่อยหลายปานใดเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกันนะ จอดรถไปจอดรถข้างหลังเด้อพี่น้องอันนี้คือน่าสิเป็นป้ายหม้องจอดรถเพิ่นนะไปจอดรถข้างหลังตลาด พอย่างเข้ามาแล้วเนาะมันก็สิมีโซนให้ซื้อของมากินอยู่ข้างหน้าเนาะหม้องนี้เพิ่นให้เฮ็ดเป็นจุดแลนด์มาร์คของเมืองชลบุรีเพิ่นของประเทศไทยเพิ่นเนาะผู้ใดสิมาเที่ยวหม้องนี้ก็มาได้ พอย่างเข้ามาแล้วเนาะก็สิมีหม้องร้านขายของอาหารทะเลล่ะสดๆจากเรือเลยนะฮะจากเรือเพิ่นไปจับมาแล้วเพิ่นมาขายสดๆเลยหม้องนี้ นี่ผมกำลังสิให้เบิ่งอันนี้พี่น้องผมกำลังสิให้เบิ่งอันนี้พี่น้องอย่าสะเพิ่ม กอวิดีโอผมหนีเด้อใกล้สิฮอดหม้องแล้วล่ะอีกนิดเดียวอีกบ่กี่วินาทีนี่ล่ะนี่พี่น้อง ผมสิเว้าให้ฟัง นะ เดี๋ยวก่อนมันยังบ่ทันฮอดปานใด <laughs> หม้องนี้ก็สิเป็นแผงขายของเนาะแผงขายของผู้ใดมาซื้อก็สิเพิ่นชั่งกิโลให้เนาะเพิ่นชั่งกิโลให้หรือว่าสิมัดให้แล้วนี่หม้องนี้พี่น้องผมกำลังสิให้พี่น้องเบิ่งหม้องนี้ล่ะเห็นบ่ตาชั่งกิโลแหมเพิ่นเอามาไว้อิหยังกลางถนนนี่กลางหม้องคนย่างนี่ ผู้ใดรู้จักบ่ บ่ต้องเดาดอกเดี๋ยวข้อยสิเว้าให้ฟังหม้องนี้เนี่ยมันเป็นตาชั่งมาตรฐานของตลาดนะผู้ใดไปซื้อของแม่ค้าหม้องใดก็ตามอยู่ในตลาดเนี่ย คันบ่แน่ใจในตาชั่งให้เอามาชั่งหม้องนี้มันเป็นตาชั่งมาตรฐานเนาะ ตลาดในหม้องนี้นะในตลาดในชุมชนนี่ตาชั่งมันสิได้มาตรฐานเดียวกันเลยนะฮะ คือเว้าง่ายๆว่าตลาดไอ้แม่ค้านี่เพิ่นสิบ่โกงเป็นอันขาดเลยเพราะว่ามันมีตาชั่งที่แบบได้มาตรฐานตั้งอยู่กลางถนนเลยผู้ใดบ่แน่ใจว่าร้านใดแผงใดนะฮะเจ้าโกงตาชั่งเราบ่นะพอซื้อของแล้วมาชั่งหม้องนี้เลยนะฮะคัน ตาชั่งเราซื้อแผงใดมาแล้วมาชั่งเพิ่นแม่ค้าชั่งให้เนาะแล้วก็มาชั่งอยู่ ตาชั่งมาตรฐานน่ะตาชั่งสากลเนี่ย มันบ่ตรงจั่งซี้เราสามารถร้องเรียนเจ้าของตลาดได้เลย แม่ค้าคนนั้นก็สิซวย ไปเลยนะอันนี้คือข้อดีหมายถึงว่าเพิ่นมีมาตรฐานของเพิ่นเนาะประเทศไทยเนาะเพิ่นดีอีหลีพี่น้องเอ้ยเราบ่ซั้นไอ้ ผมไอ้ข้าน้อยเคยไป ไอ้เที่ยวตลาดอยู่ของประเทศอื่นนะ มีแม่ค้าโกงตาชั่งก็มีเดะบางคนน่ะ บ่ได้พาดพิงประเทศไทยบ่ได้พาดพิงแบบสปป.บ้านเราเดะผมไอ้ข้าน้อยเคยไปเที่ยวอยู่ประเทศไอ้ อ้อมๆแอ้มๆแถวนี้ล่ะบางทีคือน่าเกลียดนะ แต่ว่าผมมาเจอตลาดนี่คือแบบ ผมรู้สึกว่ามัน ประทับใจนะประทับใจ ในความโปร่งใส ของชาวไทยเรานะครับของประเทศไทยเพิ่นนะฮะ คือแบบโอ๊ยอยากให้พี่น้องเราเนี่ยเอาเยี่ยงอย่างเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ดีอีหลีเป็นความประทับใจของผมนะ ไอ้สินค้านะฮะก็เป็นของตลาดมื้อนี้อย่างที่บอกไปแล้วว่าคนมันน้อยเนาะ ก็ส่วนมากก็สิมีแต่แม่ค้าพ่อค้านะเพราะคนเที่ยวมันน้อยเพราะว่าเป็นมื้อวันธรรมดาเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกันปกติของหลายหม้องนี้ของหลายเพิ่นว่านั่นนะของหลาย มีแต่ของสดๆทั้งนั้นเลยเอามาจากเฮียเลยนะไอ้ราคาก็ บ่แน่ใจว่าถูกหรือแพงนะราคานะก็เท่าที่เห็นก็ประมาณ เออ นี่น่ะตามป้ายเลยนะเพิ่นสิโชว์ราคาป้ายไว้เดะเพิ่นโปร่งใสอีหลีนะเพิ่นคือแบบเพิ่นปักราคาไว้เลยบอกชัดเจนเลยว่า ตัวนี้สินค้าตัวนี้นะครับปลาตัวนี้นะหอยตัวนี้กิโลละเท่านี้ตัวละเท่านี้นะเพิ่นสิบอกอย่างชัดเจนเลยนะครับคือสบายใจทั้งคนซื้อแล้วก็สบายใจทั้งคนขายนะอันนี้คือแบบ ผมประทับใจข้าน้อยนี่ประทับใจอย่างคักเลยโดยเออเนาะ เออนี่สิซูมให้เบิ่งว่าของเพิ่นนั่นน่ะไอ้มันสดส่ำใดนะก็สิซูมให้เบิ่งผมไอ้เอื้อยเพิ่นน่ะพาย่างบักหลายรอบหนึ่ง <laughs> ย่างไปรอบแรกย่างไปเบิ่งก่อนว่ามันขายอิหยังนะพากันย่างไปเบิ่งก่อนยังขายอิหยัง บัดทีนี้ขากลับมาก็จั่งมาซื้อนำก้นนะว่าร้านใดเป็นตากินร้านใดมันสดแต่ว่าสดทุกร้านนะแต่ว่าสดทุกร้านอีหลีนะมีแบบ แมงกะพรุนก็มีมีสาหร่ายก็มีมีกุ้งนะฮะมีกุ้งอันนี้คือแบบ ไอ้เอื้อยเพิ่นน่ะพามาตอนกลางวันนะกลางวันมันแบบ ฮ้วยมันสิบ่ายสองแล้วบ่กลางวันนี่บ่ายสองบ่ายสิบ่ายสองบ่ายสามแล้วล่ะ มันก็สิแบบตลาดก็สิวายแหน่เนาะก็ตลาดก็สิเพิ่นสิเลิกแล้วนะเออคันตลาดมายามเช้านะก็สิของมันก็สิหลายกว่านี้เพิ่นว่านะของสิหลายกว่านี้แบบ ไอ้ญาดกันเลยพวกภัตตาคารต่างๆพวกร้านอาหารต่างๆเพิ่นก็มาเอาหม้องนี้ล่ะ เพราะว่าราคามันถูกแล้วก็มันสดแล้วก็มันใหม่นะเพิ่นก็มาเอาหม้องนี้ล่ะเออ หม้อง ปลาตัวใหญ่ๆนะปลาหมึกตัวใหญ่ๆกุ้งตัวใหญ่ๆนะมาอยู่นี่เบิดนะปลาแซลมอนเนี่ยอีนางน้อยมันมักปลาแซลมอน <laughs> เออ พากันซื้อปลาแซลมอนมาไอ้ก็สดๆใหม่ๆเลยอู้อย่างดีนะฮะโอ้ยอยากให้พี่น้องบ้านเรามาเที่ยวนะฮะมาเที่ยวคือผมพี่น้องก็ อย่าสะขี้เดียดผมเด้ออย่าสะเขาเอิ้นหยังวะ
นั้นเขาจะทำน้ำจิ้มสีแดงแบบเนี้ย
อย่าสะ อย่าสะอิจฉาผมเด้อพอดีไอ้ ก็ได้มาเที่ยวแล้วก็ได้อยากเอา คลิปเนี่ยลงไว้ใน YouTube นะฮะก็อัปโหลดไว้ใน YouTube ห่าลางเที่ยโทรศัพท์ผมเนี่ยมัน ร้างนะฮะห่าโทรศัพท์ข้อยมันร้าง มันสิดาวน์โหลดไฟล์บ่ได้เนาะก็เลยต้องเอาไว้ใน YouTube จริงๆบ่มีจุดประสงค์หยังดอกเอาไว้ถ้าให้พี่น้องเราเบิ่งหรือว่าให้ลูกให้หลานเบิ่งน่ะว่า ครั้งหนึ่งอีพ่อครั้งหนึ่งพ่อใหญ่ครั้งหนึ่งลุง เคยมาเที่ยวประเทศไทยนี่เคยมาเห็นหม้องนี้ของประเทศไทยเออมันเป็นจั่งซี้เขาพัฒนาไปฮอดนี้แล้วว่าประมาณนี้นะก็เลยสิจะ ไว้ท่าเว้าให้ลูกให้หลานฟังเออไว้ ให้คนรุ่นหลังของเราฟังนะห่าเที่ยไอ้ข้าน้อยแบบแก่เฒ่าไปแล้วก็ ไอ้ ให้ลูกให้หลานมาเบิ่งนะคลิปวิดีโอนี้ที่เคยมาเที่ยวบ้านเมืองเพิ่นแล้วก็ได้ถ่ายทอดให้พี่น้องเราเบิ่งอันนี้คือจุดประสงค์หลักเลยในการเอา คลิปวิดีโอเนี่ยลง YouTube ไว้นะบ่ได้มีจุดประสงค์อิหยังเลยครับ ไอ้บางคนก็ถามว่าโอ้ยมาเรียกร้องยอดวิวบ่บ่แม่นครับบ่ได้เรียกร้องยอดวิวแม้จักหน่อยเลยนะรายได้ YouTube นี่บ่ได้สนใจเลยครับแต่ว่าสิ่งที่สนใจคือ ไปพ้ออิหยัง ไปพบอิหยัง เวลาเราเที่ยวชีวิตหนึ่งเนี่ย อยากจะเอาลงไว้เป็นความทรงจำดีๆนะฮะ อยากเอาลงไว้เป็นความ เขาเรียกว่าเป็นความทรงจำดีๆล่ะ จักสิหาคำเว้าใดมาเว้าเนาะ <laughs> ยังประทับใจตาชั่งตานี่ ก็โว้งอขึ้นมาถ่ายอีกอันนึงนะฮะ ถึงแม้ตาชั่งมันสิเป็นตาชั่งแบบเก่าๆดอก แต่ว่าเนี่ยชั่งมาตรฐานของเขานะ เป็นตาชั่งสากลของตลาดนี่นะ แม่ค้าทุกแม่ค้าเนี่ยต้องมาเทียบ ต้องมา reference ตาชั่งนี่นะฮะ เอา เท่านี้ล่ะพี่น้อง น้าบ่าว บ่าวมอนนี่ไปเที่ยวหม่องใดของประเทศไทยเนี่ย สิลงวิดีโอเนี่ยให้เบิ่งอยู่เรื่อยๆเด้อ สำบายดีครับ อย่าลืมกดติดตามเด้อ สำบายดี สำบายดีทุกผู้ทุกคนครับ